สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและกันทรลักษ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ News ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ ด้านสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษค่ะ จัดอบรมการจัดการชุมชนท่องเที่ยวทางศาสนาและวัฒนธรรม การอบรมมัคคุเทศก์ท้องถิ่นรุ่นที่ 1 โครงการส่งเสริมสังคมน่าอยู่ และพัฒนาคุณภาพชีวิตทุกช่วงวัย กิจกรรมตามรอยอารยธรรมอีสานใต้ค่ะ เมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2564 เวลา 9:30 น.ค่ะ ที่ห้องประชุมสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษนายธงชัยเจริญพานิชกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานเปิดการอบรมการจัดการชุมชนท่องเที่ยวทางศาสนาและวัฒนธรรม การอบรมมัคคุเทศก์ท้องถิ่นรุ่นที่ 1 โครงการส่งเสริมสังคมน่าอยู่และพัฒนาคุณภาพชีวิตทุกช่วงวัย กิจกรรมตามรอยอารยธรรมอีสานใต้โดยมีนายประหยัดธีลาวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษพร้อมด้วยดร.กัลยาณีธรรมจารีประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดศรีสะเกษหัวหน้าส่วนราชการเจ้าหน้าที่และผู้เข้ารับการอบรมให้การต้อนรับ ทั้งนี้จังหวัดศรีสะเกษเป็นจังหวัดที่มีความโดดเด่นในเรื่องศาสนาศิลปะวัฒนธรรมของอารยขอมเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่ทรงคุณค่าซึ่งเป็นทุนทางวัฒนธรรมที่สามารถนำมาสร้างคุณค่าทางสังคมและเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจและพัฒนาส่งเสริมการท่องเที่ยวในชุมชนซึ่งเป็นกระแสการท่องเที่ยวในปัจจุบันและอนาคตอันใกล้เพื่อสร้างความเข้มแข็งแก่ระบบเศรษฐกิจชุมชนอย่างยั่งยืนโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ตามแผนยุทธศาสตร์ชาติรวมถึงการพัฒนาสร้างความเข้มแข็งจากฐานรากโดยส่งเสริมการเรียนรู้และรักษาภูมิปัญญาทางศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมตนเองที่เป็นมรดกของชุมชนตลอดจนนำทุนทางวัฒนธรรมของชุมชนมาพัฒนาต่อยอดทางเศรษฐกิจสร้างโอกาสทางสังคมและเศรษฐกิจให้แก่ชุมชนเพื่อสร้างงานสร้างรายได้รวมถึงส่งเสริมการท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมในชุมชนอันจะนำมาซึ่งการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่โดยจัดอบรม 2 รุ่นรุ่นละ 50 คนรวมจำนวน 100 คนรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ 1 จัดอบรมระหว่างวันที่ 17-18 กุมภาพันธ์ 2564 กลุ่มเป้าหมายจำนวน 50 คนประกอบด้วยตัวแทนชุมชนคุณธรรมวัดพระธาตุสุพรรณหงษ์ชุมชนคุณธรรมวัดพระธาตุเรืองรองอำเภอเมืองศรีสะเกษชุมชนคุณธรรมวัดตระกวนอำเภอศรีรัตนะ ชุมชนคุณธรรมวัดสักกำแพงใหญ่อำเภออุทุมพรพิสัย ชุมชนคุณธรรมวัดจำปาอำเภอกันทรารม ชุมชนคุณธรรมวัดสำโรงเกียรติอำเภอขุนหาร และนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษโดยได้รับการสนับสนุนวิทยากรจากมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษและมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี เทศบาลเมืองศรีสะเกษให้ความอนุเคราะห์รถบัสนำผู้เข้าร่วมอบรมไปฝึกปฏิบัติในพื้นที่ ตลอดทางได้รับความเมตตาจากพระมหาชัชวาลโอภาโสเจ้าอาวาสวัดสักกำแพงใหญ่ ให้ใช้วัดสักกำแพงใหญ่เป็นสถานที่ฝึกปฏิบัติมัคคุเทศก์ท้องถิ่นในครั้งนี้ด้วยค่ะ